ตั้งแต่เช้ามาเลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาตี 4 ครึ่งก็เสียบหม้อข้าวนะคะ เพื่อจะนำข้าวนะคะ ที่เราหุงเนี่ยไปใส่บาตรตอนเช้านะคะ พระก็จะมาบิณฑบาตช่วง 6 โมงเช้า หลังจากใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาจัดแจงนะคะ ซักผ้าล้างจานเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราจะไม่ไปไร่ไปนากันค่ะทุกคน เมื่อวานนะคะ น้องสาวที่ขายของนะคะ ตอนที่เรากลับจากไร่จากนาเนี่ยก็เอิ้นมานะคะ พี่ทำขนมมาให้หน่อยนะคะ เป็นขนมคลองแคลงสัก 10 ถุงนะ เราก็ไปรับปากเขาด้วยนะคะว่าจะทำให้ พอวันนี้นะคะ เราก็ไม่ได้ไปไร่ไปนากัน เราก็มานั่งทำขนมคลองแคลงให้กับน้องกัน วันนี้ต้องรีบนั่งทำขนมแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายๆนี่ก็จะมีอบรมนะคะ มีอบรมการทำหมูส้มนะคะ ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณครูทางกศนนะคะ เขาจะมาอบรมให้นะคะ ก็จะมีพี่ๆน้องๆของเรานะคะ ไปกันหลายคนเหมือนกัน แต่ก่อนจะไปถึงหมูส้มเนี่ยค่ะวันนี้เราก็ต้องมารีบนะคะ รีบแพ็คคลองแคลงก่อนนะคะทำคลองแคลงให้เสร็จเรียบร้อยก่อน วันนี้เราก็เริ่มปั้นนะคะ ตั้งแต่ตอนก็ช่วงสายๆนะคะ ประมาณ9โมงนะคะ ก็ทำไป2เซตนะคะ ก็มาแล้วเสร็จตอนช่วงเที่ยงนะคะ ก็รีบอาบน้ำเลยนะคะ อาบน้ำกินข้าวเสร็จเรียบร้อยตอนบ่ายโมงน้องก็ที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เขาก็โทรมาบอกว่าทางเจ้าหน้าที่มาแล้วนะพี่ ให้รีบมาได้เลย ออกมาได้เลย เอาเสื้อมาด้วยหนึ่งตัว เราก็สงสัยเอ๊ะ ให้เอาเสื้อมาทำไม อ๋อ เขาก็จะเอามาถ่ายรูปนะคะ เป็นวันที่ 1 แล้วก็วันที่ 2 ด้วย วันนี้นะคะก็มีทางเจ้าหน้าที่หรือว่าคุณครูทางกศนนะคะ มาหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเขาจะเข้าร่วมประชุมกับหมู่ที่ 5 ของเรานะคะ เป็นประจำทุกเดือน แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่สาธิตการทำหมูส้มให้กับเราด้วย โครงการที่จัดอบรมแบบนี้นะคะ ให้กับชาวบ้านนะคะ ของหมู่บ้านเราหรือว่าตำบลของเราเนี่ยนานๆก็จะมีมาทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราจะมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกสำหรับการอบรมของทางคุณครูกศนในครั้งนี้ค่ะ โดยจุดประสงค์ในการอบรมก็คือว่าเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน หรืออาจจะไปทำทานกันเองนะคะที่บ้านก็ได้นะคะ บางคนที่อยากจะทำขายก็สามารถนำไปทำต่อยอดได้เลยนะคะซึ่งเขาจะมีเป็นสูตรของเขามาให้นะคะ เราก็ทำตามเขาแล้วก็ช่วยกันทำร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในการทำเพื่อนๆหลายคนนะคะ คงได้ทานกันบ้างแล้วนะคะ หมูส้มนะคะ แต่ว่าบ้านสวนไร่นาบอกตรงๆเลยนะคะ คือยังไม่เคยทำแล้วก็ยังไม่เคยทานด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้นะคะ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้มาคนละ4ลูกนะคะ เราก็จะไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน 2-3 วัน ค่อยนำไปแช่เย็นแล้วก็นำมาทานได้เลยนะคะ แต่ให้เก็บไว้ด้านนอกเนี่ยประมาณ 2-3 วันก่อน แล้วก็หลังจากนั้นกินไม่หมดยังไงเราก็นำไปเข้าตู้เย็นได้ค่ะ